มี่
มาเดี๋ยวยิงลูกนี้ไม่มีใครยิงไม่เหรอ
มี่ เมื่อกี้ทีมมี่ใครยิงนะ
อ๋อเกมเหรอยิงก็ไม่ได้ยิงไอ้เกมอ่ะ
ยิงเกมยิง
ยิงตอนไหนวะ
เคนหรือใครเหรอ
เคนเคนเคนเออเคนนะ ไอเกมไม่ได้ยิงหรอกฟอร์มอย่างนี้ ฟอร์มไอเกมอย่างนี้ยิงไม่ได้อยู่แล้ว
เคน
เคนนะเออเออนึกว่าเออ เอ้ยไม่ไม่ตอนไหนวะจำไม่ได้
ก็ที่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดัก
เออเออ
ที่
ยกข้ามไปลูกนี้โอ้โหเลยออกหลังไปเลย
ให้ส่งให้กูยังบ่นอยู่
โอ้โหส่งให้แต่ไหนลูกไม่ยิง ยกมาเอาแล้วเขาถามพี่โบพี่โบยิงลูกนี้ไม่โดนไม่เข้าไปตรงกรอบลูกนี้
เล่นเต็มที่เลยฟ้อง โอ้ เท่าไหร่วิ่งไล่ ที่แรงส่ง
มาที่พี่มะพี่มะไหลเข้ากลางให้พี่โบพี่โบล้มล้มแกงล้มทีนึงโดนยิงไปพี่มะ
ยิงเสมอเสมอ
เอาให้พี่ต้อมต้อมไปต้อมมาที่ออนออนจับบอลไปแล้วออนยกมาทางขวาให้พี่พันพี่พันจับไว้คืนหลังมาที่เอเอเอเข้าซ้ายเอไหลไปที่พี่ตั้มเอพี่ตั้มขึ้นหน้าไปตอนไหนไม่รู้ไหลก็ออนออนยกไปลูกนี้นิวเปิดพี่ตั้มโอ้โหหัวขึ้นส่งขึ้นออนโอ้โหลูกนี้ โอ้อะไรวะเนี่ยพี่ตั้มสงสัยไปออกกำลังกายเยอะไปหน่อย
กำลังกายพี่เอหรือเปล่า
เฮ้ยหวานเจี๊ยบใจเย็นพี่ตั้มตีแบตมาตีแบตมาก็เลยต้องเสียแรงไปนิดนึง ลูกนี้มองมองไม่เห็นนะลูกนี้เอาแล้วพี่ไปที่พี่โบออกซ้ายมาท็อปหนึ่งท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งยกไปพี่ตั้มมงสัดไปได้โอ้โห
พี่ตั้มเล่นดี
เก่งคอรอเข่าเลยลูกนี้ นิวนิวจะเปิดเข้ามานิวให้กับพี่โบ พี่โบพี่โบยกเข้ามาให้กับมาเดี่ยวมาเดี่ยวไหลออกขวาไปบอลบอลได้บอลแล้วบอลยิงเลยลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ เอาละนี้โดนตัดไปได้เอาละครับถ้าทางพี่โต้งพี่ต้อมได้บอลอยู่พี่ต้อมยังหาบอลไม่เจอพี่โบยิงลูกนี้โอ้โหปัดไปได้เกมเอาละมาเตะเคลียร์มาให้กับเอเอเอดูเพื่อนอยู่เอเอไหลให้พี่พันธุ์ตรงนี้พี่พันธุ์ตรงนี้ลูกยังไต่เส้นไปกรรมการไม่มีเอียงอยู่แล้วลูกไต่เส้นอยู่ พี่โบยิงลูกนี้โอ้โหเกมปัดไปได้โอ้โหไอ้บาสบาสเอารองเท้าเข้าไปหน่อยลูก เดี๋ยวเขาเหยียบพลิกพลิก เดี๋ยวยกข้ามไปลูกนี้พี่โต้งยิงที่ซ้ายโอ้โหแบบไม่จับโอ้โหตัวนี้ฟอร์มฮอตเหลือเกินโอ้โหแล้วเตะออกไปให้เขาเก็บไกลด้วยตัวนี้
โทษครับโทษครับ
<laughs> ส่งเวลาส่งเวลาหนึ่งส่งเวลาหนึ่ง เกมจะเตะเข้ามาเกมให้กับพี่มะ พี่มะกระชากแล้วพี่มะไหลมาให้กับพันจับไม่อยู่นี่โอ้โหยังสกัดไปได้ยังยังไม่ออกนี่เกมไม่ออก เจมเจมไหลไปข้ามไปถึงพี่บอลพี่บอลพี่บอลให้กับนิวนิวเอาโดนแย่งไปแล้วนิวจะโดนแย่งไหมให้กับท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งจิ้มให้พี่โต้งพี่โต้ง โต้งไหลพี่โบพี่โบพี่โบหลอกสวยแล้วนี้พี่โบไหลให้กับบอลบอลเข้ากลางมาท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งไหลให้บอลอีกทีหนึ่งบอลยกข้ามมาพี่โต้งโอ้โหไม่ถึง ไปแล้วนี้ยกข้ามไปลูกนี้มงคืนไปทีนึงโอ้โหมง บันทูมงบันทูโอ้โหจะลุกมามงอีกทีนึงโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหมงกันไปมงกันมา อ้าวกัปตันอ่อนคุณไปเล่นกองหลังได้ไงนะ ผมกองหลังเฉยเลยกัปตันอ่อนยกไปนิวมงสกัดไปได้เขาตามพี่โบ ออกมาที่บอลตามพี่ตอมอัดพี่บอลไปดอกหนึ่งตอมได้บอลอยู่ไหลให้เอ เอจะแตะลูกนี้โอ้โหจับไปไม่อยู่ไหลมาทางซ้ายให้ท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งกระชากแล้วท็อปหนึ่งกระชากแล้วเอสกัดไว้ได้โดนท็อปหนึ่งออกไป
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้
ใกล้ใกล้ใกล้ เอยกข้ามไปแล้วลูกนี้อ่อนจับบอลลูกนี้คนเดียวโล่งโอ้โหเรียบร้อย กัปตันอ่อน ไอ้ยิงลูกนี้หลุดไปเลย
ถ่ายไม่ทันด้วยครับ
ถ่ายไม่ทันด้วยลูกนี้ไม่คิดว่าจะจับบอลได้
เอ๊ะ
โอ้เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหลังอยู่ดีขึ้นไปข้างหน้าตอนไหนไม่รู้ แต่ตัวนี้มันร้ายลงมาหอบเลยเฮียเราไปยืนกับเขาทำไมล่ะครับน่ะ เฮ้ยอะไรวะทำอะไรวะน่ะกัปตันอ่อนทำอะไรวะ ไปแล้วครับพี่โบขอยิงหน่อยพี่โบยิงลูกนี้เกมเข้ามือ อ่าแล้วพี่มะแต่ไหลมากลางให้พี่พันพี่มะจับบอลไว้ไหลเข้ากลางให้พี่มะพี่มะออกอุ้ย เอาแล้วพี่ท็อปพี่มะบังไว้พี่มะพี่มะพี่มะดึงบอลพี่มะจับบอลไว้พี่มะพี่มะจะไปโดยพี่โบแย่ไว้ได้ออกข้างไปเลย เอจะเตะเข้ามา
ยอดนี้ครับ
เอ เอไหลเข้ามาที่พี่อ่อนพี่อ่อนให้พี่พันธุ์พี่อ่อนไป บอลเข้ามาในสนามพี่อ่อนยังเข้าไปแย่งบอลได้ลูกนี้ได้เป็นลูกเตะเข้ามา พี่พันจะเปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้พี่ต้อมยิงโอ้โหติดพี่บอลเอาละเอาแล้วลูกนี้สกัดไป ออกข้างไปเลยก่อนมาเดี๋ยวจะเตะเข้ามาลูกนี้มันเดี๋ยวดูแต่งตัวเรียบร้อยไงไม่รู้วันนี้เอาพี่ตัวแตะเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอเคปัดไม่ได้ โอ้โหหมดแต่ภาคอยู่ลืมถ่ายทำไม มาเดี่ยวมาเดี่ยวจะยกขึ้นนี้มาเดี่ยวยกข้ามไปแล้วนี้ม้ามงเช็ดออกมาเอาแล้วครับพี่พันธ์พี่พันธ์บอกใหญ่กว่าพี่พันธ์ใหญ่กว่าบังไว้พี่พันธ์ก็ชากไปแล้วนิวสกัดเอาไว้ก่อน ถอดถุงมือพี่โกหน่อยเอาถุงมือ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 โกโดนหลายดอกเริ่มเจ็บมือ ไปแล้วท็อปหนึ่งเอาแล้วก็ชักอย่าเพิ่งป่าไหลไปลูกนี้ย้อนหลังมาเดียวไปนิดเดียวเข้ามือเกม เออใช่ใช่สองเอา เกมเตะเอ้ยเหี้ยหลอดไฟหลอดไฟโอ้โหไอ้เทสใจเย็นหน่อยหลอดไฟนะเว้ย ลูกเตะออกจากข้างๆไป ท็อปหนึ่งจะเปิดเข้าไปท็อปหนึ่งให้กับพี่โบพี่โบพลิกแล้วพี่โบยิงด้วยขวาลูกนี้สกัดออกไปได้ เอมงให้กัปตันอ่อนพักไว้ก็โดนยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหไอ้ตัวนี้ติดใจเขาแล้วยิงได้ตัวนี้เอาใหญ่เลย เจมเจมเล็งอยู่เจมเล็งอยู่ เจมเจมไหลไปแล้ว ให้กับบอลมากับพี่โบพี่โบออกซ้ายมาที่ท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งขึ้นหลังไปที่นิว นิวไหลมาตรงกลางให้มาเดียวมาเดียวลงมารับตรงกลางแล้วเชื่อมเกมเชื่อมเกม พี่โบพี่โบได้บอลอยู่ทางขวาพี่โบส่งสัญญาณอยู่ส่งซิกอยู่พี่โบยกข้ามไปเลยลูกนี้ไปเอ้ยโกถุงมือใหม่ปัดไม่ได้เข้าทางท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งแตะเข้าขวาท็อปหนึ่งยิงโอ้โหก็ติดตามพี่ตั้มนิดนึงเอาละแล้วเอเอขึ้นหลังให้พี่ตั้ม เจมเชียร์ไปเลยลูกนี้ ไปถึงเจมเลยลูกนี้ เจมยกข้ามไปลูกนี้เคเอมงไปลูกนี้ยังไม่ออก พี่ตั้มพี่ตั้มบอกวางไว้พี่ตั้มตอกส้นโอ้โหเหนือชั้นเหลือเกินลูกนี้ไม่มีใครไป นิวได้บอลนิวออกซ้ายให้ท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งข้ามฟากเลยให้บอลบอลได้บอลทางขวา แล้วก็ให้กับนิว นิวรองเท้าใหม่ ออกมาที่บอล คืนนิวไปก่อนแล้วครับลูกนี้เอาไม่ใช่คืนเจมไปเลยลูกนี้เจมเล็งแล้วเจมเล็งแล้วเจมยกข้ามไปเลยลูกนี้ มาสกัดไปได้ บอลบอลได้อยู่บอลยกข้ามไปทางซ้ายให้กับท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งจะแตะเข้ากลางไปท็อปไหลให้กับมะเดี่ยวยกติดไม้นิดนึงพี่ตั้มได้บอลอยู่ พี่ตั้มไหลให้พี่พันธุ์พี่พันธุ์เอาปล่อยปล่อยม้าปล่อยม้าไอ้นี่ นิดเดียวนิดเดียว ยกข้ามฟากไปเลยเอตรงนี้บอลเอ้ยเอ้ยยังไงทำอะไรวะเนี่ย ตอมสกัดไปก็ได้ก่อน เอสกัดออกข้ามไปเลยนี้เฮียพักไม่ทันเลยลูกหรือมันลูกมันเร็วจัด มาเดี่ยวมาเดี่ยวยกข้ามมาอีกแล้วนี้โอ้โหท็อปหนึ่งมงไม่ตรงเหลี่ยมเอ้ยไม่ตรงเหลี่ยมคืออะไรวะไม่ผิดเหลี่ยม
ภรรยาเขามั้ง
ใครนะ
ใช่ไหมครับเพื่อนพี่พันธ์ที่วันเกิดภรรยาป่ะครับ
ใครอ่ะ จริงป่ะไม่รู้ดิรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยวงไหนไม่เราอ่ะ
ใช่ ส่วนของพี่ตั้มนี่เขาชอบไทเลอร์เขาก็เลยยี่สิบสามใช่ไหมครับ
อ๋อ เฮ้ยสุดยอด ตามไล่ไหลให้พี่โต้งเฉยเลยพี่โต้งยังไงพี่โต้งแตะยิงนู่นนี้โอ้โหเกมไปไม่ได้ ยังไม่พ้นอันตราย พี่โบโบพี่โบ พี่โบจะม้วนพี่โบจะม้วนพี่โบจะไปโดนหลุมสองพี่โบมาบังไว้ มาไหลไปยังติดนิดนึงเข้าทางเอเอเอสกัดให้เขามาเดียวบอลยิงเลยวันนี้ พี่โต้งยิงโอ้โหทำไม่ได้เอาให้ออนออนออนยังไงออนไหลพี่พันพี่พันบอกโอ้ยตรงนี้ เผื่อไปหน่อย เจมได้บอลอยู่ เจมมองไกลแล้วเจมยกข้ามไปเลยลูกนี้พี่โต้มงเช็ด โอ้โหชัดโกปะเนี่ยโอ้โหมาสกัดไปได้โอ้โหกรรมการเตรียมเป่าไว้เนี่ยกรรมการไม่เอียงด้วยกรรมการแม่งตรงฉินตลอด พี่โบจะเตะเข้าไปพี่โบใจอัดไปเลยยังออกออกหลังอยู่ พี่โบอีกขอเตะอีกทีหนึ่งพี่โบยัดเข้าไปโอ้โหเกมปัดอีกแล้ววันนี้ตัวนี้เซฟโอ้โหเซฟจนมือมือเจ็บเลย อ่าแล้วไปทางขวาแล้วบอลไอ้พี่โต้งขอเตะมั่งโต้งไหลเข้ามาโอ้โหผ่านไปหมดเลยโอ้โหเรียบร้อยใครยิงแล้วนี้ พี่ม้าเหรอ มาโอนโก โอ้ยิงแปรอย่างสวยเข้ามุมเลยตรงนี้
ต้องเขียนว่าอะไรครับเนี่ย
มาเอาพี่โต้งเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อได้ได้พี่โต้งพี่โต้งก็ได้พี่โต้งพี่โต้งไปตรงนี้
พี่ต้องครับพี่ต้อง
พี่โต้งบอกนี่ขอหน่อยพี่โต้งมายิงออกไปเลยตรงนี้
เดินออกบ่อยซะด้วยขอโทษครับ
ถ้าเก็บค่าประธานนี่รวยเลยเนี่ย ไปแล้วด้วยโยนไปเข้ามือเกม เกมเตะคืนไปเลยตรงนี้
สรุปใครยิงครับเมื่อกี้พี่ต้องเหรอ
พี่โต้งพี่โต้งไปพี่โต้งไป พี่โบโอ้หมดเวลาแล้วต่อไปใครวะฟัง
ต่อไป
Thank you for watching.
ดำขาว ดำขาว
ขาวดำ
Subscribe to my channel.
ขาวดำลง
เมื่อกี้เสมอ